ดาฟาร์ม หมายเลข7แม่แป้งข้าวหอมจากเรียบร้อยครับเดี๋ยวไว้ผมฝากปิดประตูตรงนั้นหน่อยครับ
มาค่ะ รุ่นแม่พันธุ์ส่งลูก
นะครับสักครู่นะครับ
เจ้าคุณ
เรามาลุ้นกันครับว่าทั้งหมด8ตัว
ค่อนข้างจะชัดเจน
หลวงมาเขาจับมือหน่อย <laughs> ก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
เอกฉันท์ให้ควายหมายเลข4ได้ลำดับที่1ครับขอเสียงปรบมือและขอเสียงปรบมือให้กับควายแม่พันธุ์ทุกตัวที่เข้ามาสู่ในสนามการประกวดณรุ่นนี้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
แม่พันธุ์ทั้ง5ตัวนะครับ
เฮาก็อยู่กับมาดามเจสซี่นะคะ มาเที่ยวงานร้อยเอ็ดกันแล้วก็มาอัปเดตผลงานได้ยินข่าวว่าได้ถ้วยรางวัลหลายเลย
ค่ะได้ถ้วยรางวัลพ่อพันธุ์ส่งลูกยอดเยี่ยมปีนี้เป็นปี2ปีซ้อนแล้วนะคะ
นี่ นี่อันนี้ทะเลทองเป็นบ่ค่ะ
ทะเลทองค่ะมา
นี่ทะเลทอง
นี่ อันนี้
ให้เวลาท่าน 1
ค่ะ
พอทะเลทองได้รางวัลหยังคะ
นาทีนะครับถ้าท่านไม่มาถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับเพราะว่า
พ่อพันธุ์ส่งลูกยอดเยี่ยมนะคะ
เราให้แค่เข้าพัก
นี
ซึ่ง
่
จากงานแล้ว
ผสมกับ ควายของเกษตรกร
นะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ ส่งผลงานออกมาได้ทำให้แม่พันธุ์ยอดเยี่ยมด้วย
อ๋อปีนี้2
ค่ะ
ปีซ้อนเลย
ค่ะ2ปีซ้อนค่ะ
โอ้โห
3 สนามน้ำ
ผลงาน3 สนาม2 ปีซ้อน
ค่ะ
นี่ผลงานค่ะพ่อพันธุ์ส่งลูกยอดเยี่ยมนะคะ
กันตาสละสิทธิ์ครับกันตาสละสิทธิ์แล้ว
ถ้วยรางวัลของแม่
นะครับ
บ้านๆมือนี้ที่พาพี่น้องมานำอีกถ้วยหนึ่งก็คือ
ค่ะแม่น นี่ ค่ะตัวนี้เลยตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ แม่นี่ได้รางวัลหยังคะ
ของ ที่หนึ่งค่ะรางวัลชนะเลิศค่ะที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งเรื่อง
แม่พันธุ์ส่งลูกยอดเยี่ยม มี
ก็คือลูกของทะเลทอง
ตัวนั้นเลยค่ะ
นี่เห็นว่าอันนี้ได้รางวัลที่เท่าไหร่คะ
ชนะเลิศค่ะ
นี่
ของงาน101ค่ะ
<laughs> ครั้งแรก
อันนี้ ครั้งที่แล้วปีที่แล้วเราเอามาก็ อีกแม่หนึ่งแต่ปีนี้เราเอาแม่ใหม่มาแล้ว
ก็คือครั้งแรกของสนามแม่นี้เลย
ค่ะ ค่ะใช่
โอ้
เปลี่ยนแม่มาเลยค่ะ ใช่แม่คือตัวใหม่เลยแม่ตัวใหม่
แล้วก็สูงประมาณ
ค่ะ
เหมือนชาวบ้าน
ใช่ใช่คือการที่เราเป็นแชมป์อ่ะมันว่ายากแล้วเนาะรักษาตำแหน่งรักษาแชมป์มันยากมากจริงนะ
แมนค่ะแมนแมนแล้วผลงานเพิ่นก็ชัดเจนประจักษ์สายตากรรมการในรางวัลที่หนึ่งพร้อม
จ้ะ แมนค่ะ
มีอีกรางวัลบ่คะ
แล้วก็ปิยดาปิยดา
นี่
อายุประมาณเกือบ8 เดือนแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือได้ที่3มา
นี่
ตอนนี้ลูกทะเลทองเหมือนกัน
โอ้สนามแรกไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็เอาเข้าเรื่อยๆค่ะ แล้วเขาไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ
พัฒนาการ
ครั้งที่แล้วสนามสุรินทร์ก็ไปแต่ก่อนมันแข่งแบบมันไปแบกอายุไงตอนนี้คือรุ่นเดียวกัน
อันนี้ตอนนี้อายุเพิ่นได้แล้ว
ค่ะ
เห็นบ่คะรางวัล
อ๋อแต่ตัวนี้ยังเป็นแชมป์ทำให้เป็นแชมป์แม่พันธุ์ส่งลูกของปีที่แล้ว
นะ
ตัวนี้
เห็นบ่คะพี่น้องผลงานทะเลทองโอ้โห
ค่ะ
เป็นที่ประจักษ์แก่สายตา
ที่ประจักษ์สายตา
แม่พันธุ์ที่เกิดจาก140
ค่ะ ใช่แม่เขาก็140 นิดๆค่ะ
และน้องเนี่ยค่ะอีกแม่
ตัวนี้ก็คือ
กรรมการบอกเกือบได้รางวัลเลยนะ
เกือบได้รางวัลเพราะว่าน้องเขายัง3 เดือนนึง
ค่ะ
น้องเขา3 เดือน
อืม
อันนี้ก็คือจากแม่138
ค่ะ138แต่ผลงาน
แต่ลูกเพิ่นแค่3เดือนเอง กรรมการบอกว่าโอ้โหถ้าแบบลูกเพิ่นอายุใดนี่นะจะได้รางวัลเลยแหละ
เนาะ เอาจะรออีกจาก7 เดือนอ่ะเอาจาก4เดือนจะได้เป็น7 เดือนไงมันจะ
ค่ะแม่
ค่ะ
เนี่ยพัฒนาการเดี๋ยวถามเบิ่ง
แล้วตัวเมียด้วยคอมาเลย
ก็จะบอกว่าที่เนี่ยคืออันเนี้ยไม่ได้ข้อของมาดามเจสซี่นะ
ค่ะ
คือชาวบ้านที่อยู่
ใช่ค่ะ แถวว่าละแวกแถวอำเภอภูเขียวค่ะ เอามาผสมค่ะ
โอ้ย
นี่
เอ้ย3 เดือนหาว
3 เดือนจะผสมแล้วนะ
ตัวเมียนะตัวเมียตัวเมีย
จุ๊น่าดู
เออ
เนี่ยนะครับ
3 เดือน
พ่อเป็นไงบ้างครับ
พ่อเป็นไดคะมาสนาม
พ่อปลื้มใจหลายลูกเอ้ย
โอ้
เกิดมาทั้งทีจนว่าเท่าวันนี้แล้วมาน้ำลูกน้ำเต้าแล้วพ่อปลื้มใจมากที่สุดเลย ซึ่ง
โอกาสหน้าสนามต่อไปนี่พ่อนี่ไปแน่นอน
จะพาไปเล่นที่แพร่
โอ้
ไปลูกไปพ่อ
ไปแม่นบ่
ไป
นี่เข้าใจหักสะยังแล้วลูกควายเฮางามไปนี่เฮาต้องเอาไปโชว์
ครับดีใจดีใจน้ำลูกน้ำเต้าที่ลูกเต้าพา
แม่นบ่คะ
ผสมทะเลทองแล้วพ่อรู้สึกไงครับ
พ่อมา เอาพ่อก็ปลื้มใจที่สุดละว่าตั้งแต่ตัวนี้เขาให้300,000พ่อก็บ่ขาย
ค่ะ
ตัวนี้เขามาให้แล้วของเกษตรกรแต่คนมาให้ 300,000 แล้วอ่ะ
นี่ พ่อไม่ขายละ
โอ้
แกไม่ขาย
พ่อจะเอา500,000นะลูก
ค่ะ
ไม่ได้พ่อก็ไม่ขายแล้วจะไปนี่ละ
โอ
แทน้แม่ไม่ได้ดีใจมากที่สุดที่ได้มาร้อยเอ็ด
พ่อกาว่าแม่อื่นๆของพ่อนี่สิผสมทะเลทองอีกบ่
ผสมลูกถ้าได้อย่างที่พ่อก็ต้องผสมอย่างเดียวแล้วบ่ต้องไปใส่ตัวอื่นแล้ว
บอกเกษตรกรนะครับผสมแล้วรู้สึกยังไงผลงานทะเลทองมันเป็นยังไงครับตัวนี้ จากแม่เล็กๆของเรา
มันก็ดีมันดีกว่าทุกตัวนะลูกดีกว่าที่พ่อทับมาอันบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดได้ซ้ำนี่ก็เห็นซ้ำนี่นะถ้าเบิ่งพ่อบ่พอใจขายเลยนะไปนะเขาให้ซ้ำนี่น่ะ
<laughs>
เงิน300,000มันหน่อยหรือพ่อ ให้มันได้แทนแม่มันเลย
อันนี้ก็การันตีจากปากนะคะ จากปากเจ้าของควายเลย เพราะว่าควายนี่บ่แม่นของมาดาม
แม่มันก็ซ้ำนี้นะ ลูกก็คิดเบิ่งเอานะ แม่ก็แค่นี้นะ
แม่ยังบ่ฮอด 140 เลย
ปลื้มใจนำทะเลทองนี่ละ ว่าหน้าตาที่ทับมานะ
ค่ะ
พ่อปลื้มใจหลายเนี่ยลูก
นี่ล่ะค่ะ ก็เป็นผลงานทะเลทองชัดเจน ประจักษ์สายตาลงสนามทุกรุ่น แล้วก็มีรางวัลการันตีเนี่ยค่ะ แค่ 3 เดือนนี่ น่ารักมาก นี่ค่ะ
ใน 6 เดือนเขาก็ว่าที่ชนะอยู่ เขาว่า
นั่น ถ้า 6 เดือนนี้ได้รางวัลแน่นอน จังใดก็ยินดีกับมาดามนะคะ ยินดีกับมาดาม แล้วก็ยินดีกับรางวัลทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ผลงานชัดเจน
มาดามฝากเบอร์โทร
ใครสนใจทะเลทองนะคะ ผลงานประจักษ์กับสนามแล้ว
สนใจค่ะ สนใจทะเลทองนะคะ ที่อยู่เฮานะคะ ก็คือพิกัดควายงามฟาร์มฮักค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านหนองแซง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ
ค่ะ
โทรได้เลยค่ะ 0953296397
ค่ะ
นะคะ
มีทางน้ำเชื้อด้วย
มีน้ำเชื้อค่ะ ชุดหนึ่ง 5,000 ค่ะ
ค่ะ ผสมแบบว่ารับฝากผสมอะค่ะ
รับฝากคือกันค่ะ
โอเคค่ะ มีทางเลือกให้เลือก
มาได้เลย
ไหนๆกะ โอเค ผลงานการันตีของเพิ่นอยู่แล้ว
ผลงานการันตี 2 ปีซ้อนแล้วค่ะ
นี่เห็นไหมคะ คนเราเนาะ มีผลงานมันถึงจะการันตี
ใช่
รักษามาด้วย
แล้วไม่ใช่ควายเราไงประเด็น
มันน่าภูมิใจตรงนี้แหละ
มันน่าภูมิใจควายเกษตรกรอ่ะ
แม่นค่ะ นี่ละผลงานมาให้เห็นประจักษ์แล้ว โอเคค่ะ จังใดมื้อนี้กะ
ได้
ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีทุกรางวัลด้วย โอกาสหน้านะคะ ชมผลงานทะเลทองพัฒนาการต่อไปเรื่อยๆค่ะ ฝากผลงานพ่อทะเลทองด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคน อันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะ ที่ให้ควายกิน กินแล้วโตใหญ่แฮง โปรตีนหลายเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดกินได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อจ้ะ เบิ่งน้องปูเป้สิให้เบิ่ง ผู้ใดอยากให้ควายอ้วนควายงาม แล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกินกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะ เอาบักหล่ากิน ส่ำนี้เขาบ่อิ่มเนาะพี่น้อง ก็ตักอีก นี่ค่ะ